ทำอะไรคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaPia in Norway นะคะ เมื่อวานนี่ก็ทำคลิปเนาะจ้ะน้อง Bella น้อง Bella เขาเป็นแมวที่ต้องนักต้องล่านะคะ ต้องล่าเรา เราเอาผ้าม่านลงเนาะ น้องเขาก็พยายามจะกระโดดขึ้นนะคะ แล้วนางอ่ะ หลายครั้งแล้วนางอยากจะขึ้นหลังคาจ้ะ อยากจะขึ้นหลังคา เมื่อวานเนี่ยนางกระโดดขึ้นผ้าม่านเนาะ แล้วก็พยายามเจให้เราช่วยเนาะว่าจะขึ้นยังไงเนาะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ ไปลุ้นกันว่านางจะขึ้นหลังคาได้ไหมจ้ะ แล้วตอนนางลงนี่นางเรียกพ่อ แล้วก็เขารู้น่ะ เป็นแมวที่แสนรู้มากเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปรับรับชมกันเลยนะคะ ไปกันค่ะ ทำอะไรจ๊ะ ฮะ ทำอะไรจ๊ะทำอะไร
Hopp.
ฮบ ฮบ น้อง Bella อยากขึ้นหลังคานะคะ ฮบ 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 เออ ขึ้นเลยลูก ขึ้นเลย ขึ้นเลย ย่า ขึ้นเลยลูก ขึ้นเลย ขึ้นไปเลย ถ้าอยากขึ้นน่ะ เพราะเขาเป็นแมวที่ต้องล่า ต้องใช้แรงนะคะ ต้องใช้กำลัง ขึ้นเลยลูก ขึ้นเลย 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 ฮบ อย่า ไปเลยลูก ฮบ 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 ทำไม มาดูสิ
Nå ser vi.
ฮบ
Hopp.
ฮบ ขึ้นเลยลูก เขาต้องใช้กำลังนะคะ เขา เขา เขาเป็นสายพันธุ์ต้องล่านะคะ เธอต้องใช้กำลังใช้แรงมาก ขึ้นเลยลูก ฮบ มัน มันนิ่มอ่ะ เขากระโดดไม่ได้อ่ะ ช่วยยังไงดีอ่ะ เอาไงดีอ่ะ
Jeg går da. Jeg går da.
อะ
Jeg går da.
มัน มันนิ่มอ่ะ มันไม่มีที่แรงที่จะให้กระโดด เออ
Gå da.
มันต้องมีแรงช่วย อะไรเห็นไหม เขากลัว เขารู้ว่ามันไม่ได้ เพราะมัน มันนิ่มอ่ะ มันอ่อนเนาะ มันเป็นผ้ายาง เขากระโดดไม่ได้อะ เอาไงดีอ่ะ เอาไงดีคะ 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 เอาไงดี ขึ้นเลยลูก ขึ้น ฮอป ฮอป นางจะขึ้นหลายครั้งแล้ว นางจะขึ้นหลังคาน่ะ นางจ้องหลายครั้งแล้ว
Ja, hopp da.
เอาไงดีคะ
Hopp da.
เอาไงดี
Hopp.
ฮะ เอาก็แม่จะช่วยยังไงดีอ่ะ แม่ช่วยไม่ได้อ่ะลูก จ้า
Hopp da. Ja, hopp da. Ja. Ja, du tør det. Hopp da. Ja, du tør vel det? Ja da. Du tør det. Ja, hopp da. Ja, hopp da. Her. Her.
พ่อก็บอก
Her.
<laughs> พยายามให้พ่อช่วย เขาจะให้พ่อช่วย
Ja. Ja, hopp der da. Ja, du tør vel det?
เอายังไงดี เอาไงดี
Her.
อืม เออเออเออนะบาลาชลบเลย
Her.
เออเออเออนั่นแหละ เขาจะรู้ว่า
Hopp. Hopp.
เออ นั่นแหละลูก อ่ะ
Hopp.
ฮึบ ฮึบ
Hopp.
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
Hopp. Hopp.
ช่วยหน่อย ดิตตะหินนะโอปะ
Hopp.
อ่ะ
Hopp.
ฮึบ ไปสิลูก
Hopp. Hopp da. Ja, hopp da. Hopp. Ja, hopp da.
<laughs> ดม ไอ้กัดพ่ออีก
Hopp da. Ja, hopp da. Jeg holder den, vet du.
Hun skal bite på deg, vet du.
<laughs>
Hun skal bite på deg.
Ja, det er bare meg. Ja, men det er bare meg, vet du. Mm.
จะกัดพ่ออีกนะ
Ikke bite meg, da.
เออ
Mm. Nei. Nei. Her. Her.
คอยดูนางจะขึ้นได้ไหมฮบ
Mm. Mm. Ja, hopp da. Nå kan du gå opp. Nei, ikke bite da.
เสียงเด็กขี่จักรยาน
Mm.
<laughs> นางจะกัดน่ะ นางจะ
Bella.
ไม่ไม่อยากแล้ว ไม่อยาก ไม่อยาก ไม่อยากขึ้นบันไดแล้ว จะลงบ้านแล้ว จะลงบ้านแล้ว
Bella.
จะไปกัดทำไมฮูบิดแต่พอ
Jeg har så lyst til å bite.
เขากัดอะไรล่ะ เขากัดทำไมอ่ะ เบลล่า กัดทำไมอ่ะลูก
Her. Bella.
Her. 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 Psst, psst. Bella. Bella. Her. Ja, kom her, da.
กลัวอะไรคะ
Her. Det er en stolpe. Nei. Nei. Mm.
ฮะ ลงมา งั้นถ้าไม่ขึ้นก็ลงมา ป้าป้าเย็นประทานเน็ต
Jeg har lyst til å løsne opp, jeg. Kommer seg på taket.
แล้วหัวโซลุหรือพอ นางสงสัยจังเลยนางอยากขึ้นบันไดอ่ะเอยอยากขึ้นหลังคาน่ะนางขึ้นไม่ได้ นั่นน่ะ Forsiktig da. Pappa skal hjelpe. นางอยากขึ้นจังเลยอ่ะ นะพ่อจะช่วยละเออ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  นางอยากขึ้นเออขึ้นแล้วทีเนี้ยขึ้นแล้วนางอยากขึ้นหลังคา
Sånn. Ja, sånn. Nå er jeg på taket.
นางนางอยากขึ้นหลังคา
Ja, nå er jeg på taket, vet du.
ขึ้นได้ละ โอ้กว่าจะขึ้นได้ตั้งเก้านาทีเนี่ย
Mm,
อ๋อ
ok.
ขึ้นละขึ้นละ ไปละนางสงสัย นางสงสัย <laughs> ขึ้นได้ละ กว่าจะได้ขึ้นหลังคาโอ้
Det var helt feil.
ย ตั้งสี่ปี เนี่ยเขาเป็นเหมือนสัญชาติเสือเนาะ เขาจะต้องบุกเบิกขึ้นกระโดดขึ้นต้นไม้ลงต้นไม้ขึ้นที่สูง อย่ากระโดดนะลูกเดี๋ยวขาหัก โอ้ย ตรงนั้นก็เป็นรังนกนะตรงนั้นน่ะเขาได้กลิ่น นกอยู่บนนู้นน่ะ ตื่นเต้นแล้วทีเนี้ยตื่นเต้นละว่ามีอะไรบนหลังคา เอาละพิสูจน์ละ